ตกนะฮะตกตั้งแต่เช้าเลยนะฮะตกแต่เช้าวันนี้ก็คงทั้งวันนั่นแหละดูแล้ว เราแลตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะตอนนี้ก็ นะครับ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับตกแบบนี้นะฮะตกทั้งวันนะวันนี้ไม่มีแดดหรอกวันนี้นะฮะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะฮะ อะไรที่ว่า ไม่แข็งแรงก็ทำให้แข็งแรงไว้นะครับผมเนาะนะครับ ดีนะฮะที่ว่าไม่มีลมเนาะนะฮะถ้ามีลมก็คงน่าดูแหละ นะฮะ แถวภาคอีสานนะฮะแถวบ้านผมนะที่โคราชเนาะนะฮะนั่นก็โดนกระหน่ำนะครับ ด้วยฝนเนาะพายุฝนเนาะนะครับ แรงมากเลยของพังระเนระนาดเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะดูแลสุขภาพด้วยอะไรที่ไม่แข็งแรงก็ นะฮะทำให้แข็งแรงไว้นะครับผมเนาะกันพายุนะครับ เราอย่าชะล่าใจเด้อนะครับ ปีนี้รุนแรงกว่าปีที่แล้วเด้อนะครับ ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากจ้ะ